ข้างล่างถือว่า grip ดีมาก Converse ที่เป็นรองเท้าเฮ้ย
จะเปิดไหม
เปิดเลย
เอาใบไปติดดิ
สวัสดีครับผมแม็กซ์นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสเก็ตสำหรับคนที่อยากแต่งตัวแบบ skater boy look หรือว่าอยากเริ่มสเก็ตเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบนะครับอ๋อนี่เพื่อนผมนะครับชื่อวินนี่ครับเรียนอยู่
สวัสดีครับผม
เรียนอยู่ มหาลัยเดียวกันครับ <laughs> มึงมาทำอะไร
ว่างครับ มาดูแม็กหัวแตก
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านโรตีบอร์ดช็อปนะครับอยู่เส้นพระราม 9 แล้วโชคดีมากๆเลยเพราะว่าร้านนี้นะครับอยู่ 200 เมตรจากบ้านผม
ก็เลย
ครับ สวัสดีครับเริ่มต้นยังไงครับอยากเริ่มสเก็ตเนี่ย
ส่วนตัวแนะนำให้เลือกจากที่ชอบเลย คนหัดเล่นเล่นใหม่ๆชอบจะชอบกังวลเรื่องขนาด เริ่มสิ่งที่ชอบ มันก็จะเป็นความถนัดของเรา
เลยหลักๆเลยก็คือต้องเลือกบอร์ดเลือก truck แล้วก็เลือกล้อ
อ่า เลือกล้อใช่
หลักๆนะครับสเก็ตบอร์ดต้องใช้องค์ประกอบอยู่6อย่างนั่นก็คืออันแรกเลยก็ต้องมีบอร์ดขนาดของบอร์ดนะครับก็จะมีให้เลือกตั้งแต่8นิ้วขึ้นไปอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอันต่อมาคือล้อครับใครไม่รู้จักล้อนี่ก็คือ ไม่รู้จะพูดไงนะครับก็ล้อครับล้อไว้หมุนๆนะล้อก็มีแบบหนาแล้วก็แบบไม่ค่อยหนาอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นที่ไหนเช่นล้อหนาก็เหมาะสำหรับพวกถนนเพราะว่ามันจะได้แบบ absorb shock ได้ดีขึ้นล้อบางก็ดีสำหรับไปเล่นที่รางสเก็ตเลยจะได้มันแบบ smooth ล้อที่ใหญ่จะมีสามารถมีความเร็วมากกว่าล้อที่เล็ก ครับโอเคต่อมานะครับข้างในล้อก็จะมี bearing นี่ก็จะเป็นที่ล็อกของล้อตอนที่เราเล่นล้อจะได้ไม่แบบกระเด็นออกมาอันนี้ก็ truck นะครับ truck นี่ก็เอาไว้แบบเกี่ยวกับพวก balance แล้วก็เลี้ยว truck ยิ่งแบบแน่นก็จะเลี้ยวยาก truck อ่อนนะครับก็จะเลี้ยวง่ายขึ้น truck แข็งก็จะเลี้ยวยากขึ้นแล้วก็สุดท้ายครับ grip tape นี่ก็จะลักษณะเหมือนกระดาษทรายหน่อยก็เอาไว้ใช้สำหรับตอนที่เราเล่นเราจะได้ไม่แบบไม่ลื่นหลุดออกจากสเก็ตบอร์ดของเรา ก็เคยชอบแบบ skate culture
อ๋อ
แบรนด์สเกตก็มีอะไรก็มีแบบ Vans Independent Supreme อะไรแบบเนี้ย ใช่ สำหรับ beginner นี่พี่แนะนำงบประมาณกี่บาทครับ
จริงๆถ้ามันอยู่ที่คนนะครับเพราะว่าแต่ละคนอย่างสมมติว่าบางคนงบน้อยมันก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ3,290
นี่คือครบหมดเลย
ใช่ครบ
อันนี้ก็แล้วแต่แบรนด์ด้วยแบบเป็นแบรนด์ต่างประเทศก็จะแพงกว่าเลย
ใช่แล้วแต่แบรนด์ ใช่
โอเค got it นั้นผมขออนุญาตเดินชมสเก็ตนะครับต้อง
ได้ครับเชิญเลย
ยาก <laughs> วินนี่ช่วยผมด้วยนะเพื่อน
นี่นู่นนู่นนู่นไปครับ5 4 3 2
ครับวันนี้ผมจะให้วินนี่เลือกสเก็ตบอร์ดให้ผมนะครับ เพราะว่าผมจะทดสอบการเป็นเพื่อนกันมาหลายปี
<laughs> ไม่เตรียมเลย
ถ้าเกิดไม่ถูกใจนะ ถ้าเกิดไม่ถูกใจนะ
มีเลิก
จากที่รู้จักแม็กซ์มาเนี่ยเขาต้องชอบอะไรแบบไหนครับ
ชอบผู้หญิงครับชอบผู้หญิงครับชอบผู้หญิงครับ
เอ้ย อ่ะนั้นเดี๋ยวขอหยิบ selection มาก่อนแล้วค่อยแบบคัดนะครับ
ได้ครับ
เออเออค่อยๆครับ
โอเค
พวกอย่างใช่ไหมงั้นจะ
เราเลือกจากอะไร
เลือกจากลายที่เราชอบ
อ่ะเราชอบอะไร
ผมชอบศิลปะครับ ชอบกราฟฟิตี้อะไรที่มันเป็นแบบแปลกๆอ่ะ ผมขอดูตัวที่เป็น
สีม่วงเนี่ยปะ
ใช่สีม่วง
เข้าถุงเท้ามึงเลยว่ะ
แบรนด์ไทยครับ
Devil High เออว่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ไทยใช่ไหม
ใช่
Devil Thai เอ้ย
เดฟไฮ
Dev High
ใช่
ไทย
Thai Style โอเคเท่นะ นี่ก็เท่
วินนี่มีที่บ้านไหมครับ
ไม่มีเลยครับเล่นไม่เป็นฮะแต่ก็
เชื่อไหมวันนี้เขาเก่งกว่าผมอะวันก่อนไป
เออ
wakeboard มา
หรอ
ผมตกน้ำไป20 ครั้ง นี่ตกไป3แล้วอ่ะวน1 2 3มีแบบมีโป๊ะมีฟึบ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 อะไรไม่รู้
ฟุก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 
ขอดูสีเหลืองนะครับ Aaron Harrington เนี่ยลายเส้นสวย อาวิน
ฮะ
เลือกเลย
from this three เหรอ
yeah
I think this one
อันนี้เหรอ
ไม่รู้ or this one
อันนี้ก็ดี
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดี
อ่ะผมเอาอันนี้แล้วกัน
อันนี้นะ
นี่ก็โดน
ได้
โอเคครับผม
โอเค
นะรวมๆตอนนี้คือ 2,000 บวก 1,600 บวก
เครียดเรื่องเงิน
โอ้1,800 เดี๋ยว
ผิดคาดเหรอฮะ
เดี๋ยวพี่มีลด 10%ให้สำหรับคนของทันที
กระดาษทรายจำเป็นต้องมีไหมครับ
จำเป็น
มีครับจำเป็นต้อง
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีตอนที่เราไถเราจะลื่นจากบอร์ดใช่
ลื่นจากตัวบอร์ดอะนะ
ถึงมีเดี๋ยวมึงก็เห็นนะว่ามึงเลื่อนเหมือนกัน
ลื่นอยู่ดีใช่ไหม แช่งเหรอแช่งเหรอ
ถึงจุด
รวมๆราคา
ที่เครียดที่สุดของวันนี้นะฮะ
ก็คือ <laughs> จุดที่เชื่อที่สุดของมัน
เหงื่อตกเลย
เหงื่อไม่ตกครับเพราะว่า
1,200
ไม่เข้า
อ๋อไม่เอาเลยแซะเก่ง5445
5,445 บาทครับวันนี้ลด 10% แล้วก็ต้องขอบคุณที่ร้านนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอบเลยไหมครับ
แจ่ม
ประกอบเลยครับ ครับนี่ครับก็คือสเก็ตบอร์ดของผมครับโอเคครับ
โอเคครับ
นั้นเดี๋ยวเราจ่ายตังค์แล้วไปเจอกันที่ราชมัง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติราชมังคลานะครับตรงนี้ก็จะเป็น skate park ที่เขาให้คนมาฝึกซ้อมเล่นได้อ่ะตอนนี้เราจะเข้าถึงช่วงวิธีการแต่งตัวเหมือน skater boy นะครับ ง่ายๆเลย skater boy นี่ง่ายมากๆนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือรองเท้าคือที่มันมี grip pad ใช่ไหมตรงสเก็ตอ่ะเราต้องมีรองเท้าที่สามารถ grip ได้แบบนั้นตอนที่เราเล่นอ่ะเราจะร่วงอ่ะเอาง่ายๆเลยรองเท้าที่ผมแนะนำนะครับก็เป็นรองเท้าแบบ Vans ซึ่ง Vans จะเป็นคู่ไหนก็ได้เพราะว่านอกจากสเก็ตแล้ว Vans ที่เราสามารถแต่งตัวสไตล์อื่นก็ได้ก็ซื้อมาแล้วคุ้มแล้วไม่แพงด้วยครับที่เหลือนะครับเน้นความสบายแล้วความยืดอย่างเช่นกางเกงครับถ้าเกิดเราใส่กางเกงฟิตฟิตรัดๆแข็งๆอ่ะมันจะไม่สามารถใช้แบบ movement ของพวกช่วงขาเราได้เต็มที่เลยมันจะเล่นไม่สะดวก
ครับผม
แล้วสำหรับเสื้อก็เหมือนเดิมครับผมเลือกที่จะใส่เสื้อ oversize เพราะมันสบายแค่นั้นแหละครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถุงเท้าครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในแบบ Pinterest หรือว่า Google แบบ Skater Boy เนี่ยชอบใส่ถุงเท้าสูงๆนั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงเท้าหรือว่าใส่ถุงเท้าต่ำนะครับ แล้วตอนที่เราทำแบบ kick flip อะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่บอร์ดเนี่ยมันจะมาโดนหน้าแข้งเราซึ่งถ้าเกิดโดนกับผิวหนังเราจริงๆเลยมันโคตรเจ็บเลยเคยแบบเดินๆแล้วแบบไปโดนอะไรไหมเจ็บแบบนั้นแหละเลยการที่เราใส่ถุงเท้าหนาสูงๆนะมันจะ absorb shock ได้นิดนึงครับ แค่นี้แหละครับนี่ก็จะเป็นชุดของผมนะครับผมก็เลือกที่จะใส่เสื้อ oversize ของ Pavement กางเกง chino เตอร์ๆของ Uniqlo เพราะมันยืดได้ไม่ขาดถุงเท้าก็ถุงเท้าม่วงสี ถุงเท้าม่วงยาวๆครับให้ matching กับเสื้อเพราะเราที่น้องสายแฟชั่นหน่อยแล้วก็รองเท้านะครับเป็นรองเท้า Vans Era Limited Edition ครับมี1คู่ในโลกครับเพราะว่า custom ทำเองกับไอวินนี่นะครับ สำหรับวินนี่นะครับก็จะใส่เป็น Converse Golf Le Fleur ก็ ข้างล่างถือว่า grip ดีมาก Converse ที่เป็นรองเท้าเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Converse ที่ถือว่าเป็นรองเท้าที่ grip ค่อนข้างดีสำหรับ skating แล้วก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยครับ กางเกงก็จะเป็นที่เขาใส่สบายอะหลักๆคือสบาย แล้วที่สำคัญนะครับสำหรับคนผมยาวเหมือนวินนี่ต้องใส่หมวกครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสเก็ตอยู่ใช่ไหมแล้วแบบผมมันมาบังหน้าเราอะเรามองไม่เห็นก็คือมีสิทธิ์ที่จะเข้าโรงพยาบาลครับ นั้นผมจะขอตัวไปลองเล่นสเก็ตดูนะครับ วันนี้หวังว่าจะไม่เข้าโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU วันนี้เอา basic ก่อน เอาไถ่ให้รอดกัน ซิ่งสุดชีวิต มัน balance ยาก ทรงตัวยาก แบบเลี้ยวอะไรพวกนี้เลี้ยวยากมากมันต้องแบบ เฮ้ยแต่ผมทำแบบนี้ได้นะ shift เกียร์ shift เกียร์ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง จะฆ่าตัวตายครับ โดยการลง ramp โหเสียว ก็ จะฆ่าตัวตายเหมือนกันครับ ไม่ได้รอ save เพื่อนนะ รอ save บอร์ดแพง นี่ เล็บ โอ้ย 5,000 บาท เดี๋ยวต้องดูน้องเขานี่โอ้โหสุดยอด นี่
เป็นไงบ้างครับเอารีวิวหน่อย
เป็นกีฬาที่ยากมากเลยครับเสียวความยากของมัน
พูด ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็คือการ balance นะครับแล้วก็การแบบทิ้งน้ำหนักให้ด้านใดด้านหนึ่งเราจะได้เลี้ยวได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับความเร็วด้วย คือตอนที่เราขึ้น ramp เราต้องแบบถ่วงน้ำหนักไว้อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเราจะได้ลงมาให้ smooth ก็ลองดูครับ เขาโดดกันยังไงอะ no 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 มันหมุนยังไงวะ เชี่ย too hard
โดดขึ้นกันยังไง
เท้าถนัดผมคือขวา
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแบบตรงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เท้าหลังพี่ก็ใช้ ดันดันพื้นไปอะค่ะแล้วก็เท้าหลังค่ะพี่เอาลงมาหน่อยเอาเท้าหลังไถ
อ่า <laughs> คือถ้าเกิดเราจะล้มเนี่ยมันสำคัญมากที่เราจะหา balance ของตัวเองเพราะถ้าเกิดเราไม่มีถ้าเกิดเราไม่มี balance อ่ะเราล้มแน่นอน ก็คือสำหรับผมนะก่อนถ้าเกิดผมจะล้มผมก็จะเนี่ยใช้เป็นตัว balance ใช้เป็นตัว balance ให้แบบผลักร่างกายไปด้านใดด้านหนึ่งใช่ตอนนี้ก็ <laughs> ล้มอยู่ฮะเมื่อกี้เพิ่งเรียนวิชาใหม่นะครับก็คือวิชาการหมุนซึ่งตอนนี้ผมก็ยังกากอยู่ก็คือขาที่เราถนัดอะไว้ด้านใดด้านหนึ่งของสเก็ตใช่ไหมแล้วก็ไว้ตรงริมเลยแล้วก็ถ่วงน้ำหนักไปด้านนั้นแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็หมุน โอ้ โอ้ What? No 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 no. ว้า เฮ้ย โอ้ย ผมแบนโชยโอเคครับลืมบอกครับคือถ้าเกิดจะเริ่มเล่นใหม่ๆก็ อย่าลืมใส่พวกแบบหมวกกันน็อกอะไรพวกนี้ด้วยคือผมเข้าใจนะแบบเราเป็นนักเล่นใหม่ๆใช่ไหมเราเข้ามาแล้วเราใส่แล้วเราเจอโปรอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้โห เราแบบด้อยอ่ะเพราะแบบไม่ได้เก่งเท่านั้นยังไงมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับเลยเราเอา safety ก่อนเราเอาความที่เราไม่เท่ดีกว่าความที่เราอยากเท่แล้วก็ลงมาขาหักแขนหักแบบนี้อันไหนคุ้มกว่าลองคิดดู
ล้มไปแล้วปกติ
ฝากไว้ให้คิด <laughs> โอเคครับนี่ก็จะเป็นวิธีการแต่งตัวเหมือน skater boy แล้วก็วิธีการซื้อสเก็ตบอร์ดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ comment แชร์ subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาก่อนนะครับวินนี่ thank you มากเพื่อนที่มา ก็เดี๋ยวผมก็จะฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดเรื่อยๆนะครับใครที่สนใจอยากดู progress ของผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับแล้วก็ใครที่อยากเจอวินนี่ในคลิปผมอีกก็กดไลค์ด้วยนะครับ
แล้วก็ปล่อยไหลลงมาไม่ล้มหรอกไม่ล้ม
โห
ขึ้นอย่างเงี้ยเรา
โอเคโอเค
ยกยุงก่อน เก็ต feel วะ
โหเสียว
มา
เสียว
ต้องนั่งตรงๆเว้ย
ไม่ตรงเหรอวะ